ในช่วงนี้แน่นอนว่าหน้าร้อน
ค่ะ
หลายหน่วยงานออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชน เพราะว่าบางทีเนี่ยมีปรับเครื่องปรับอากาศเยอะ
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศช่วยคลายร้อนได้เยอะ แต่พอใช้เยอะ
ค่ะ อืม
ปริมาณค่าไฟมันก็จะสูงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับ การใช้ไฟในช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นการใช้ไฟที่สูงขึ้นมากนะครับ ที่สุดในแต่ละปีจากการใช้เครื่องปรับอากาศ และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในการสู้กับความร้อนของอากาศ โดยต้องแลกมากับค่าไฟที่แพงขึ้นนะครับ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ หรือกฟผ.เตรียมเปิดโครงการนะครับล้างแอร์ช่วยชาติรอบใหม่นะครับ ให้สิทธิประชาชนล้างเครื่องปรับอากาศในราคาพิเศษจ่ายเพียงครึ่งเดียวนะครับ เริ่ม หนึ่ง พฤษภาคมนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม มาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรนะคะ ผู้ว่าการกฟผ.ค่ะ เปิดเผยรายละเอียดการล้างแอร์ช่วยชาติ บอกว่าทางกฟผ.ได้ดำเนินงานนะคะ จัดการด้านไฟฟ้าหรือว่า ดี เอส เอ็ม นะคะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบ ด้วยกลยุทธ์ สาม อ นั่นก็คืออุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า อาคารและอุตสาหกรรมประสิทธิภาพพลังงานสูง แล้วก็อุปนิสัยการใช้พลังงานนะคะ สำหรับฤดูร้อนนี้นะคะ กฟผ.ได้ร่วมกับพันธมิตรจัดทำโครงการรณรงค์การประหยัดพลังงานเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้ารวม หก โครงการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโครงการล้างแอร์ช่วยชาตินั่นเองค่ะ โดยอากาศร้อนแบบนี้นะคะ เครื่องปรับอากาศเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยให้หลายๆคนคลายร้อนได้เป็นอย่างดี แต่ทุกคนนะคะรู้หรือไม่ว่าการที่เราไม่ล้างแอร์จะทำให้ค่าไฟสูงกว่าปกติ เพราะว่าแอร์จะทำงานหนักขึ้นจากฝุ่นละอองที่เข้าไปติดอยู่ในแผ่นกรองอากาศตามอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้แผ่นกรองมันอุดตันนั่นเองนะคะ นี่ดูวิธีการล้างเลย
ใช่นะครับสำหรับวิธีการล้างแอร์โครงการล้างแอร์ช่วยชาตินี้นะครับก็จะร่วมกับทางห้างสรรพสินค้าและผู้ค้าปลีกนะครับในการที่จะให้บริการล้างแอร์แก่ประชาชนครึ่งราคานะครับโดยกำหนดให้ผู้ที่รับสิทธิ์ต้องเป็นผู้ใช้ไฟไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์นะครับโดยผู้ที่ร่วมโครงการจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายค่าบริการล้างแอร์เพียง สามร้อย บาทนะครับโดยกำหนดให้ครอบครัวละครัวเรือนละ หนึ่ง สิทธิ์ต่อการล้างแอร์หนึ่งเครื่องและก็เครื่องปรับอากาศเองจะต้องเป็นแบบติดผนังขนาดไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ต่อชั่วโมงนั่นเอง วิธีการลงทะเบียนก็คือใช้บัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานแสดงเกี่ยวกับบิลค่าไฟย้อนหลัง สอง เดือน แล้วก็ลงทะเบียนได้ที่จุดบริการของห้างสรรพสินค้า เช่น Home Pro Power Buy The Mall The Emporium สยามพารากอน แล้วก็ Blue Plot นั่นเอง ระยะระยะเวลาลงทะเบียนนะครับ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองครับ